สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการวิเคราะห์ฟุตบอล by พีท ballstation วันนี้คู่ที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นคู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายของสัปดาห์ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซความพร้อมทีมก่อนเตะลิเวอร์พูลวันนี้อาการน่าเป็นห่วงทีเดียว มีนักเตะบาดเจ็บหลายราย วันนี้จะพลาดใช้งานเทียโก้คันทาร่าคอตตาทีเมคาสโจเอลมาติป อิบราฮิมาโกนาเต้ เดียโก้โชตา เคอร์ติสโจน เควินเคเลเฮอร์ และอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนรวมกันถึง 8 ราย ส่วนผลงานในเกม week แรกของสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เกือบบุกไปพ่ายน้องใหม่อย่างฟูแล่ม โดนนำไปก่อนถึง 2 ครั้งทำได้เพียงจบผลเสมอ 2-2 ผลงานรวม 5 นัดหลังของลิเวอร์พูลก็เก็บชัยชนะได้เพียง 2 นัดเท่านั้น วันนี้คาดว่ากุนซือเจเกนคล็อปจะจัดทัพในระบบ 4-3-3 ประตูส่งเอลิซงเบเกอร์ แผงหลังใช้งานเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โจเอลโกเมส เวอร์จิลฟานไดและแอนดรูโรเบอร์สัน แดนกลางส่งฮาวิเอเลียส ฟาบินโย และจอร์แดนแฮนเดอร์สันสามประสานแนวรุกเลือกใช้งานโมฮัมเหม็ดซาลาห์ หลุยส์ ดิอาซและอาจจะส่งดาร์วินนูนเยสลงสตาร์ทตำแหน่งตัวจริง หลังจากโชว์ผลงานโดดเด่นในนัดที่แล้ว ส่วนความพร้อมทีมก่อนเตะของคริสตัลพาเลซนักเตะบาดเจ็บในวันนี้ยังคงเป็นหน้าเดิมๆอย่างนาธานเฟอร์กูสัน ไมเคิลโอลิเซ่ เจมส์ทอมกิน เจมส์แม็กอาเธอร์ และแจ็คบัตแลนด์ ผลงานในเกม week แรกพ่ายให้กับอาร์เซนอลไป0-2 แต่รูปเกมไม่ได้ด้อยกว่าอาร์เซนอลเลย ผลงาน 5 นัดหลังของพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปถึง 3 นัด วันนี้คาดว่ากุนซือแพทริกเวียร่าจะเปลี่ยนมาเล่นในระบบ 4-3-3 ประตูส่งบิเซนเต้เกวต้า แนวรับใช้งานนาธาเนียลคาย โยคิมแอนเดอร์เซน มาร์คกุเอฮี ไทลิกมิเชล แดนกลางใช้งาน เอเบริเซ่เอเซ่ ชิคดูกุเล่ เจฟฟี่เชลุป ส่วน 3 ประสานในแดนหน้าส่งจอร์แดนอายิว ฟิลิเป้มาเตต้า และวิลฟริดซาฮา สำหรับความเห็นของนัดนี้นะครับลิเวอร์พูลนักเตะบาดเจ็บจนเกินครึ่งทีม แถมวันนี้ต้องมาเจอกับคริสตัลพาเลซที่เวลาเจอทีมใหญ่ชอบเล่นเกมรับลึก แล้วใช้ลูกโต้กลับ ด้วยเกมรุกของลิเวอร์พูลที่วิงแบ็คทั้งสองฝั่งชอบดันสูง วันนี้อาจจะพลาดท่าให้กับคริสตัลพาเลซที่มีตัวอันตรายอย่างวิลฟริดซาฮาสวนไปทำประตูได้ในวันนี้ ด้วยแต้มต่อที่สูงของลิเวอร์พูลในวันนี้ วันนี้ขอเลือกเชียร์กับฝั่งคริสตัลพาเลซถึงแพ้ก็ไม่เกิน 2 ลูกแน่นอนครับ พูดคุยเรื่องฟุตบอลและรับบทวิเคราะห์รายวัน สามารถแอดไลน์มาที่ @bst222 ขอบคุณครับ